ฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับ ได้685 บาทอ่ะจะดีใจด้วยนะจ๊ะวันนี้ นะครับวันนี้ เบิ้ลมันมาทุกวันนะคุณพี่นะคุณพี่ลองติดเบิ้ลไว้นะครับนะชอบตัวไหนเอาตัวนั้นเลยเพราะเบิ้ลมันมาทุกวันนะฮะบอกเลยเบิ้ลมาทุกเมื่อวานนี้เบิ้ล55ใช่ไหม แล้วก็66อะไรน่ะโอ้ ฟันที่4เบิ้ล5วันนี้วันที่13วันนี้ต้องปังจัดไปครับพี่ฟ้าใส นะเข้าอุบลแล้วตกพายุ อ้วงตงเกียวเข้าไทย อะไร อ้วงตังเกีย พายุอะไรก็ไม่รู้ นะใช่ค่ะนะได้น่าเกลียดมาก <laughs> ออกได้น่าเกลียดมากใช่ไหมฮะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมา300ท่านตรงนี้พายุอะไรอ่ะอ้วงตงเกี้ยงติงเกียงนะฮะ <laughs> วันนี้ขอให้โชคลาภบ้างนะคะจัดไปครับนะ <coughs> หวยอะไรคะเพิ่งมาค่ะนะฮะคุณจุ๋มครับอันนี้คือฮานอยนะฮะหรือว่าคุณพี่จะไปเล่นหวยไหนได้หมดเลยนะครับ5ค่ะใครเลขชัดอยู่นะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับ สวัสดีจ้าแชร์จ้าขอบคุณครับแม่รัชนีคนสวยนะฮะ <coughs> วันนี้ขอให้โดนมั่งนะคะจะได้มีทุนต่อจัดไปครับนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยจ้ะนะฮะเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะฮะใครที่มาติดตามเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามไว้ก่อนยังไม่มั่นใจยังไม่ ไอ้นี่นะฮะ ขอฮานอยค่ะเพิ่งเข้ามาเนี่ยฮะผมกำลังจุดให้อยู่นะครับนะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยขอคนละ1แชร์แค่นั้นเองนะฮะขอคนละ1แชร์แค่นั้นเองนะพายุอะไรก็ไม่รู้ห้องตงเกี่ยว ว่างตงเกี่ยว พายุอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีจ้านี่ฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะเมื่อวาน27กับ68นะฮะสำหรับสายด่วนแล้วก็ เลขธูปนะฮะ อ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมา1ไลค์1แชร์นะพี่นะคนดูตั้ง370ท่านยอดไลค์ยอดแชร์ไม่ถึง300ผมก็งงนะฮะ คุณพี่จ๋าแชร์ให้ผมหน่อยนะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วเปิดสาธารณะด้วยนะจ๊ะที่รักนี่ครับนะ <coughs> คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี โอ้ฝนตก <coughs> แชร์แล้วครับขอบคุณครับ สายด่วน เคี่ยปังมากค่ะเฮียฮอนกฮูกนะจ๊ะพี่สาครจ๋า เฮียใช้ฮอนกฮูกนะจ๊ะหอหีบจะกลายเป็นเฮียทันทีเลยนะฮะ <laughs> นะแชร์แล้วต้องขึ้นผู้แชร์นะจ๊ะนะฮะคือต้องเปิดเป็นสาธารณะนะครับต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคุณพี่นะนะฮะเฮียใช้ฮอนกฮูกนะคุณพี่นะนะพี่ แชร์เพิ่มแล้วอ่ะนี่ผมจะสาธิตการแชร์ให้ดู400ท่านตรงนี้เผื่อท่านใดที่ยังแชร์ไม่เป็นนะเดี๋ยวขออนุญาตอย่าพึ่งนะฮะอันนี้นะครับอันนี้คือหน้าเพจนะจ๊ะนะฮะอันนี้คือหน้าเพจนะครับกดแชร์ตรงนี้นะฮะเฮียใช้ฮอนกฮูกนะจ๊ะ นะฮะกดแชร์ตรงนี้นะพี่นะกดแชร์ตรงนี้นะแชร์เป๊ะ นะฮะตรงเนี้ยให้คุณพี่เปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นสาธารณะนะฮะจะขึ้นผู้แชร์นะครับนี่ตรงนี้จิ้มเข้าไปเลยนะปกติของคุณพี่จะอยู่ตรงนี้เฉพาะเพื่อนอย่างเดียวนะฮะคุณพี่จิ้มไปตรงที่สาธารณะแล้วกดคำว่าเรียบร้อยแล้วกดแชร์ได้เลย มับแชร์เรียบร้อยแล้วอ่ะไปดูหน้าเพจผมเอ้ยหน้าเฟซผม นี่แชร์มาเรียบร้อยแล้วนะจะขึ้นรูปโลกแบบนี้นะคือสาธารณะนะครับโอเคนะฮะ ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรพูดเล่นพูดเล่นจ้ะนะพูดเล่นนะครับ อ่ะ400ท่านจ๋าฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะเฮียขอทุนหน่อยค่ะนะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวผมมีทุนเดี๋ยวผมจะแจกนะจ๊ะนะวันนี้ผม ก็ยังไม่มีจ้ะนะโอเคค่ะนะฮะ แชร์แล้วขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆครับใครมาใหม่ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ1ไลค์1แชร์แล้วรัวถูกใจขึ้นมาเลยนะครับ นะฮะ1ไลค์1แชร์นะพี่นะ1ไลค์1แชร์แล้วรัวถูกใจขึ้นมาเลยนะครับ1ไลค์1แชร์แล้วรัวถูกใจขึ้นมาเลยนะฮะฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยอ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยจ้า ใครเห็นเลขอะไรนะฮะ <coughs> ขอให้โชคดี นะฮะแม่ยังไม่เห็นน้องบอลตอบแม่เลยค่ะนานมากแล้วนะฮะอ๋อแม่อุไรเดี๋ยวผมตอบเองก็ได้ครับนะฮะ เดี๋ยวผมตอบเองนะจ๊ะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเดี๋ยวลุ้นตัวที่3กันนะฮะเห็นเลขทูปปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหน450ท่านตรงนี้ทูปวันนี้ชัดมากค่ะน้องแม็กจัดไปครับนะฮะแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับอ่ะคุณแม่อุไรเดี๋ยวผมไปตอบให้นะฮะ <coughs> คือบอลเขาจะไม่ค่อยได้เข้าไปตอบในไอ้นี่นะครับนะส่วนมากจะเป็น เดี๋ยวนะ แม่อุไรอุไร <coughs> แม่อุไรทักมาอีกรอบได้ไหมฮะ พอดีว่าน่าจะเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย นะครับ แม่อุไรทักมาใหม่ได้ไหม คือผมหาไม่เจอครับ ดืดดืดดึม ดึมทูบเมื่อวานก็ชัดค่ะวันนี้ก็ชัดค่ะจัดไปงามๆครับนะ อ่ะ400 500ท่านตรงนี้นะฮะฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะคุณพี่นะนะครับ ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยนะฮะพารวย999พารวย999 2ตัวบนล่างบาทละ97ฮะบาทละ97ครับนะสำหรับรัฐบาลไทยให้ 95นะฮะบาทละ95นะคุณพี่นะตอนนี้แม่อุไรจ๋าทักมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมหาแม่อุไรไม่เจอนะครับคุณแม่อุไรทักเพจไหนอ่ะนะฮะลุ้นตัวที่3ครับเนี่ยลุ้นตัวที่3นะจ๊ะนะฮะ เพราะนาทำไม่เป็นค่ะ ขึ้นผู้แชร์แล้วนะจ๊ะ อ๋อโอเคครับพี่นฤมลนะจ๊ะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วจ้ะ570ท่านตรงนี้ฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะฮะฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับ วันนี้หยิบได้เป็นธูปไอ้ไข่ นะครับฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะจ๊ะฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับวันนี้จ่ายจริงโอนไวแน่นอนพารวย999นะฮะพารวย999นะครับจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับจ่ายจริงโอนไวแน่นอนครับ นะฮะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาไปก่อนนะลูก เขาเติมไปที่หลัง
ใจไปเหี่ยว ลืมนะ
59อะไรอ่ะ59อะไรอ่ะ ผมอยู่ตรงนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะ590หรือเปล่านะฮะ600ท่านจ๋าเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหนนะจ๊ะเห็นเลขธูปแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหนรอเลขเจาะจากผมเลยนะฮะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะพารวย999จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะฮะผมเจาะให้แป๊บเดียวนะฮะผมเจาะให้แป๊บเดียวนะครับ
บอกไปแล้ว ไปเต่าไหม
เลขอะไรอ่ะ
แหงคอวะ
<laughs> ก็ลุ้นอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะนะฮะ590หรือเปล่าเห็นเลขธูปปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหนแค่2นาทีเดี๋ยวให้แคปเลยนะ2นาทีให้แคปเลยนะครับ
ไปเดี๋ยวนะ ไปดูว่ามันดูนะ
ใครพร้อมพิมพ์พร้อมรอได้เลยนะฮะใครพร้อมพิมพ์พร้อมรอได้เลย